สบายดีพี่น้องหมดสุคน มื้อนี้สิพามาเบิ่งคนน้อย นี่มาเผาหลานมาแต่นา พ่อใหญ่ โอ้หลานสาวก็ได้
ติ๊กติ๊กว่าตอกตอกติ๊กติ๊กตอกตอก
ของแม่ก็ยังอุ้มบ่เป็นนะ
เฮาก็ยังอุ้มบ่เป็น
ตอกตอกได้
แม่ใหญ่มาแต่นาใส่ชุดงามซ้ำอุ้มหลาน
ใช่ มุนรูด
หลานชายโอ้ แม่ก็บ่เป็นเอ้าอีแม่คือกันแหล้วนะ
ลงไม่แม่ยืนยัง
นั่งนั่งลงได้ปะ
เฮ้ยเราหาคนหกคนแล้วเราเลี้ยง อันนี้หลานสาวกินยังไง สบายดีนะแม่นี่ก็ได้ เออเอออายได้ อันนั้นได้สายไผ่นะ
น้องแก้ม
น้องแก้ม
คือคือมานอนที่น้องแก้ม
คนน้อยลูกหลานชายเพิ่น <laughs> ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว <laughs> ไม่ไง เอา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 ไปชิอุ้มเป็น
เอาเอา
เอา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 นอนนั่นแหละ อืมไม่ใหญ่มาแต่นายังไม่ได้อาบน้ำ
เออตัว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 นอนเลย
อันนี้แม่เพิ่น
นอนเลยพนอน
อยู่กับ
ที่ทุ่งเมืองอยู่
เหยียดแข้งไหน
เรียกแขนคือผู้ใหญ่
อันนี้ได้
มือเอาขึ้นพี่แล้วก็เย็ดนอนง่ายคือผู้ใหญ่ โอ้บางอันนี้บ่เคยเห็น
อันนี้
นอนง่ายแล้วก็เย็ดแขนคือผู้ใหญ่นี่แหละ
จักมือเลยแม่สามสี่มือแล้วเนาะ อยู่กำ อยู่ไผ่
ห้าคืนแรง
นอนเย็ดแขนคือผู้ใหญ่ให้แก้มเนี่ยบ่
อืมให้เชี่ยวกินนะแม่ผู้ผ่าเมื่อจังโมง
โอ้ยอยากเมือง รอบเดียว
ฮ้อน
เจ้ายังมาเจ้าไปสอบ
เอาไม้เพิ่นอะไร
อื
ไม้กินอยู่ก่อน
ม อันนี้คือน้ำต้มกินนะพี่น้อง อาบบ่นี่ฮะ ตัวนี้อาบเนาะ ต้องอาบน้ำร้อนทิศสิบสี่มื้อป่ะแม่ ตัวนี้กิน
สิบห้ามื้อ
ก็จะเป็นเมืองลำสีดานะเนาะ
เว้ยมันหนาวเลยนะ
บางคนก็บางคนก็บ่ได้อยู่แบบนี้เลยเนาะ
ล้นปวดลงเลยค่ะ
โอ้มีต้มไก่พร้อมพี่น้อง กินข้าวกับต้มไก่
นอนได้ขันคนมาหลายหัวจักเราได้
ไก่ส
ขันมีแต่ห้าวก็มันดาวแล้วจะนอนให้จะนอนให้
<laughs> อันนี้แม่เพิ่น
ให้เลย
ไผให้ ไผในให้บ่เก่งในเฮือนให้เก่งเมื่อน่ะไผนะ มีแต่นาดาวแล้วบ่ให้เนาะนาดาว
เละ
ให้เก่งให้เก่งกว่าหมู่แล้วนะ
โอ้ย
หน้าจนชิว
พาตั้งแต่ตะเวนอยู่พี่
เพิ่นมาเผาลานเพิ่น
ตะเวนสี่โมง
สามโมงสี่โมงอะแม่นฮอดหกโมงแรกเจ็ดโมงแรกว่ะ
เก้าโมงเก้าโมงสิบโมง
บ่แท้บ่แดกแล้ว
มันใส่บ่
เออกินได้ได้อยู่ อันนี้ผู้สาวบ้านโนนดอกไม้ คนไทยได้นี่ คนไทยคนลาวอ่ะ
ไทย
คนไทยบ่แก้มตัวนะ ใช้สบายดีเลยแม่นี่ สบายดี เอฟ ซี เลยแม่ ปิดหลังคักๆอะไร
ว่านะ เพื่อนชื่อจังหวัดหนัง
เออ
พ่อหยังพ่อแซม
<laughs> พอแซมว่าเจ้าก็ยังโง่ เออตั้งแต่พอเห็นได้จ้ะ ปิดหน้ามาเบิ่งดู
ปีหน้าไปนะแม่
มาแบบแม่เดี๋ยวพ่อแซม
เออ <laughs> เห็นมันจะมายามเลยเนาะใกล้กันนึงเขามาง่ายแล้วเนี่ย
แซมง่าย
อืมกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อต้มไก่
แกงไก่เค็มหง
อันนี้แม่เพิ่น ถ้าถ้าคนออกถ้าคนอยู่เย็นนะบ่บ่อยู่แบบนี้บ่แม่อยู่ กินต้มน้ำร้อนซื่อๆเนาะ
บ่ได้กินน้ำร้อนน้ำเดือดแล้ว
เออแต่นี่เฮานี่ทั้งลุ่มกะ เฮาทานใช่พี่น้องสิบสี่มื้อผู้
สิบห้ามื้อ
สิบห้ามื้อ ครึ่งเดือนนะ อันนี้วิธีอยู่ไผ อยู่กับ
กินข้าวสิเบิดเลย
ชื่อดังคุ้ม
แซ่บแซ่บ
อืมนี่พ่อใหญ่เพิ่นมาเผาหลานเพิ่น เมื่อคืนนี่บ่เห็นเขามา เมื่อยแห้งหมดละ
แม่ลืมเอากบผม ไม่กินคอยบ่าย
อันนี้คนน้อยให้น้าดาวได้ออกไปเอากับน้องแก้ม
มันมากิน
อันนี้คนน้อยอันนี้นอนแล้ว หายเป็นนี่ หายเป็นคือลุงมัก
จักกับคนมาหลายเลยค่ะอีพ่อมากก็บ่ได้ให้
เออชิอุ้มได้อยู่แล้วบัดนี้ฮะตอนนั้นแดง
น้ำร้อนเลย ลงไปอยู่น้ำเพิ่นอยู่ผู้ใด
ๆผมก็ดำแท้ดำว่าพี่น้อง
เดี๋ยวเอา
ว่าพฤติกาจับแหง
เอาจับ
จับหมวกซื่อๆสิเป็นซะ
อืม
เอามือบักสายเอามือแลเฮือนเฮามีนมบ่ลูกว่าจับเอาตัวเตานมนี่แลนมแลเอามือเอามือ เอามือ
อันนี้น้องแก้มพ่อชื่ออะไรก่อนนะ
แซม
ชื่อแซมอยู่จังหวัดใดพ่อตัว บ่ฮู้ลืมแล้ว เด้อพ่อแซมเด้อคันเห็นเด้อชื่อชื่อลูก บ้านโนนดอกไม้ อันนี้กินน้ำฮ้อน หากมาแต่นา กินข้าวกับต้มไก่ เจียวตับ
ป้ามีได้คืนนี่นะ
เมาแล้วยัง
โอ้อยากตีกัน
ก็บ่กึ่งอะไรมันตี
เบาๆนะ
เกิดมาตายงองงองงงอไป
อัดคลิปอยู่
เอาเกินอยู่ตีกัน
นั่นเด็
บ่เกินมึงมันตี
ต้มไก่พี่น้อง
แกงไก่ใส่หมู
อันนี้ตับเจียวตับอันนี้ไผ่เนี่ย ปากคือแดงแท้นี่เห็ดสาวคือแท้
เอากินแล้วนะ
กินยังมันคือแดงวะ
จะไปที่หลาปลาแดง
ฝนตก
ที่ด่านค่ะ กินมากลูกไอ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 เติมเท่าไหร่
ฝนตกหากระเซา
นอนคักอะไรคืนเนี่ย แต่ก็ไปรับปันนี่เขานอน
จะ คนเมือเดิกอยู่เด้อเมื่อคืนก็เนาะ
นอนเจ็บ
เดิกเมื่อคืนบ่ายสองฮอดบ่สองโมงเนาะ
แม่
คนเมือเมื่อคืนนะ
อีมีก็เจนนั่นฮะ แต่งานเจนนั่นซึ่งซึ่งนะโบราณฮะ
พ่อนี่เห็นสองลูกย่างหลังกับตำแหน่งในเขาพยายามเบ็ด โอ้ตัวนอนบ้านเนาะ
อ้าว โอ้ผมเมื่อจะเคยพาไปนอน
อีหยังอันนี้
อยู่หน้าก็บ่เห็นไผ
มันไปใช้ต้อจับชุม
จ้ะ
เห็นนั่นแหละ
บ่มีนะ
คืนแล้วมานอน
สามคืนแล้ว
แต่งตัวหล่อแท้มื้อนี้มามื้อนี้
ใส่เบ็ดยามเบ็ด
ผู้ผา
มาหนองมันบ่เห็น
มานอนทีละสามคืนเลย
อืมมันมาผู้เดียวมัน
มีผู้บ้าเหรอ
ผ่าผ้าเข้าแล้วผ่าเมื่อ
มันยังติดนี่
เข้า
พามานอนพี่มันสองคืนบ่
แม่นอันนั้นบ่ปิวใช่นี่ เออ
เอามือแหละเอามือคือทำเอามือ เอาไปดมได้ให้ดมเชิญสิดม
บ่ดมบ่
บ่ดมหาเอามือแหละเอามือคือทำ มือแหละมีน้องพี่น้องกินมันก็จับเอา
เบิ่งหูดังฮะผู้ หูดังแบบงามนะ
จับเอาตามน้องไอ้ทอดมาจับแล้วจับมือจับดาบจับ
แข็งเด้อ
แม่พ่อเจ้าว่าสิไปบ้านนั้นจัง คือเห็นแม่แอดแต่งตัวมา
เออ
ว่าสิไปเยี่ยมแม่พ่อพ่อมันก็กินข้าวแล้วก็ไปเบิ่งแล้ว
บ้านไหน
ไปเป็นผู้หญิงก็ต้องมาอยู่แบบนี้
ว่าบ้านหยังเนาะ
อยู่ไทยก็มีบ่แบบนี้ อยู่กำแบบนี้เนาะบ่มีที่เนาะ
แม่
อยู่ไทยบ่มีเนาะแบบนี้เนาะ
อยู่กำฮะ
เออ
อ้าวเขาก็มีกัน
มีใช่บ่แม่
อยู่บ้านโคกองบ่
อืม
มีก็ไปปานนี้เออบิ๊กเราแล้ว
อืม
กินน้ำพอนซื้อ
กินน้ำ บ่ได้มีลนไผแบบนี้เนาะอันนี้ต้องดังไผอยู่ลุ่มอีกแล้วนะ
เป็นเตา
มันอยู่อยู่อุบลเนาะ
นั่นยังยาเขาดีอยู่ไทย
อืม
อยากเขาดีได้ย่างโลดอันนี้พี่แซมก็ย่างได้ก็อุ้มลูกตะติ๋ว คือจะว่าคนนั่งนักแท้ว่ะ
นักกระโตฮะ
นักคนได้
เกิดอยู่ไทยมัน คือว่าคนบ่ได้ลูกนี่อีน้อยนะย่างอยู่
โอ้ย
เอออันนี้
<laughs>
ประสบการณ์ ลูกสาวเพิ่นก็อยู่ไทยได้นี่
แล้วย่างเฮ็ดน้ำลูกมันอะไรเฮ็ดน้ำเพิงลูกมันอะไร
ไปบ่นเขาว่าได้ออกมากไปเลาะหาซื้อน้ำกินลูกหรอ
เอ้ามันคือเป็นแบบนั้นวะ
จากเขาเบาคนโลกก็มียา
ข้าวมันนักอีนี่คือเมื่อกี้มันแข็งค่ะนี่
อันนี้
มันลอยแข้งลอยขาเนาะ
มันลอยๆนี่มันนักในกลมนี่คือว่าย่อกับขึ้น
ประสบการณ์
เบา
เขาจนหัวเจ็บมากแล้วโอ้มันมาอีกแล้วเขาหัว
บ่ได้ยากปานใดบ่
เฮาว่าก็คือแบบธรรมดาอยู่เขาค่ะ
ธรรมดาล่ะเอาต่อเลย
เฮ้ยบ่ได้โตได้ ก็ถือว่าก็บ่ยากปานใด
<laughs>
มันบ่ต่อได้คันจะได้หลายคนก็เอาต่อแล้วนะ
เออเอาแล้วแหละเอามันวิทย์นั่นแหละ
อืม
เนาะหำ
เอาอีก
เอาเนาะ
ผู้นึงแล้วก็ยา เห็นบ่อีสานมันก็เอาต่อเลยมันก็
เออพัก
ยาแล้วคนเอาไป
เออ
ไม่ยากยากผู้หญิงเขาก็ยา
ชายตายชายได้หรอบ่
ชายตายชายจะตาย
คือเฮาสิลุยหาเลยครับ
ก็บ่ได้หึงเลยเนาะ
เอ้าคันเฮา
เข้าเดียวมันเข้าห้องคลอดค่ะ
เอาห้าคนแล้วแหละห้าหกคนเรียนนั่นแหละ
บ่
เอาอีน้อยไปก็เขาเจ็บอยู่กับแซงคิวเขา
อันนี้สองคนนอนกองอยู่เข้าไป
อันนี้สองคนนอนกองอยู่เจ็บผู้นึงก็เจ็บอยู่เสียงแซงคิวเข้าไปออกเลย เอาอีข่าวไปคือกันอีนายเจ็บอยู่แซงคิวเข้าไปออกเลย
เออ
<laughs>
บ่ยาก
นอนอยู่เนี่ยเนาะ นอนอยู่สองคนเนาะถ้าออก
มันอ่อยไวเนาะ
โอ้ยชักมันจนมดลูกอาหมดแล้ว
เออ
ถ้าแต่ให้ว่า
มันสิออกอยู่เฮ้ยพี่กันแน่ว่า
เกือบเด้มันบ่ได้เจ็บแฮงบ่ได้เนาะสิออกกันเนาะ
แบบเจ็บวะเจ็บวะ
เออแห้งแล้ว
เฮาเบิ่งดูหญ้าหน้าคือหย่อแท้ว่ะหน้า <laughs> คือบ่อยากเว้านำไผเลยวะ
แม่ว่าแม่เนาะอันเนี้ยแท้จริงเนาะเจ็บ
เจ็บแฮงมันกว่านี้ว่ะ
มึงเจ็บท้องลูกมึงอยู่บ่ได้ดอก
เอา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 ไปแล้วได้นี่ได้
เออเอาไปเท่าแม่
ได้ลาแล้ว
ไปเอิ้นบ่บ่ต้องเอิ้นดอกคันเจ็บลูกมันแบบนี้แม่เว้า จนน้ำมันปอกออกแล้วมันแม่นแล้วบัดนี้ว่ะ
เอาคลิปนี้ก็จะจบส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามนั่นเด้อ คลิปหน้า บัดผูกแขนเพิ่นพุ่นแหละ สบายดี